ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ผู้ใจดีใจบุญนะคะ วันนี้วันที่สองเนาะที่สองมีนานะคะ มีแม่ผู้ใหญ่ดีผู้ใจบุญนะคะ ได้ส่งคะแนนนะคะ จัดออเดอร์นะคะ ให้ดอกรักนะคะ เวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ ที่ได้ส่งคะแนนมาให้แม่ดอกรักนะคะ แม่จ๋าวันนี้แม่เปิดไลฟ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เสียเนาะแม่เนาะเครื่องที่เปิดไลฟ์ทุกวันนะคะ เสียก็ได้มานะคะ ถ่ายให้แม่แม่ได้ชมรับทราบนะคะ แม่ผู้ใหญ่ผู้ใจดีใจบุญนะคะ ที่ได้ช่วยคะแนนนะคะ มาให้แม่ดอกรักเวลาแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ วันที่สองมีนานะคะ วันนี้แม่กวนก็จะจัดออเดอร์นะคะผลไม้ให้ดอกรักได้ทานได้กินเลยนะคะ แม่จ๋าขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเข้ามาในครอบครัวนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะรวยเท่าไหร่ก็ขอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาน้องช้างนะคะ ก็กลับไปหาคุณแม่นะคะนะคะ ก็ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงไร้โรคไร้ภัยนะคะ ขอให้พระครูปกรรมนะคะ คุ้มครองรักษานะคะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ จัดออเดอร์ให้แม่เลยนะคะ วันนี้โทรศัพท์แม่เสียนะคะ ก็เลยไลฟ์ไม่ได้นะคะ แม่จ๋าจัดให้ดอกรักเลยนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ สวัสดีนะลูกสวัสดีค่ะก็เร็วเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูดอกรักกันนะคะ แม่จ๋าวันนี้ดอกรักได้ทานผลไม้หวานๆแล้วนะคะ โทรศัพท์เครื่องที่ไลฟ์เสียนะคะ แม่จ๋าวันนี้ก็มาดูเครื่องใหม่ เครื่องนี้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แม่จ๋าเอาไปซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่ผู้ใจดีใจบุญนะคะ ได้ส่งคะแนนนะคะ สมทบต้นสับปะรดนะคะ ให้แม่ดอกรักได้ทานได้กินผลไม้หวานๆด้วยนะคะนี่น้องก็เปิดรายอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ พอให้ดอกรักได้ทานได้กินนะคะ อร่อยมากเลยดอกรักนะคะ กินให้อร่อยนะคะ ลูกจ๋าเนาะ กินให้อร่อยนะคะ คุณดอกรักนะคะ ที่ แม่ท่านได้ช่วยคะแนนน้องมาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้วันที่สองมีนานะคะ แต่ว่าโทรศัพท์ ตั้งไลฟ์ไม่ได้เลยแม่เด้อนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ โทรศัพท์เครื่องนั้นชำรุดแล้วเสียแล้วนะคะ ซ่อมยังไม่เสร็จเลยนะ จะซ่อมได้หรือไม่ได้ยังไม่ทราบเลยนะคะ แม่จ๋านี่ ดอกรักก็ได้ทานได้กินแล้วนะคะ แม่จ๋า แม่พระผู้ใจดีใจบุญนะคะ ได้ส่งคะแนนมาให้แม่ดอกรักเวลาแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันที่สองมีนานะคะ แม่กวนก็จัดออเดอร์นะคะ ผลไม้ให้ดอกรักได้กินเลยนะคะ แม่จ๋าขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ดูเคี้ยวอย่างอร่อยเลยนะคะ นิ่งเลย ได้กินผลไม้แตงโมหวานๆนะคะ มีสามอย่างกล้วยสับปะรดนะคะ แล้วก็แตงกวาแตงโมนะคะ แล้วก็มันมันเผามันแก้วนี่แหละค่ะ มันเผานะคะ มันแก้วให้ดอกรักได้ทานได้กินนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ ดูเสียง เคี้ยวนะคะ เคี้ยวดังน่าอร่อยมากเลยดอกรัก แม่ดอกรักก็เปิดไลฟ์ YouTube นะคะอะผลไม้วันละสองครั้งนะคะนี่มีวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ จะเปิดให้ดอกรักได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ แม่จ๋า ก็เรียนเชิญผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้ก็แวะเมตตาน้องได้นะคะท่านละเล็กท่านละน้อยนะคะ สมทบค่าต้นสับปะรดนะคะ ให้ดอกรักนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งดอกรักปีนี้หญ้า แห้งตายหมดนะคะ เราปลูกใหม่อยู่นะคะ แต่ว่าผลทิ้งช่วงไปนานมากเลยนะคะ ก็เลยหญ้าตัดไปแล้วก็ไม่งอกไม่ขึ้นไม่สูงนะคะ น้ำก็ไม่มีรดด้วยปีนี้นะคะนี่ เพราะว่าเครื่อง ปั่นน้ำเสียนะคะ ที่ที่เราเคยทำทุกปีนะคะนี่ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณแม่ๆนะคะ และเมตตาน้องได้เลยนะคะ ทุกพุธและเสาร์นะคะอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ สมทบต้นสับปะรดให้น้องนะคะ ให้แม่ดอกรักนะคะ หญ้าปีนี้ ผลแรงมากเลยนะคะ